ถ้าคุณเปิดจดหมายที่แม่ยายทิ้งไว้แล้วพบว่ามันเขียนถึงคุณทั้งที่เธอตายไปแล้วคุณจะยังอยู่ในบ้านหลังนั้นไหมคืนที่ฝนตกเสียงเคาะจากใต้พื้นดังขึ้นอีกครั้งและชายคนหนึ่งวิ่งหนีออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลยแต่คุณรู้ไหมบ้านหลังนั้นยังไม่ว่างและทุกคนที่ย้ายเข้าไปใหม่จะได้รับจดหมายฉบับเดียวกันฝนตกปรอยๆเคาะลงบนหลังคาบ้านไม้เก่าที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านเงียบสงัดกลิ่นอับชื้นของไม้เก่าและกลิ่นยาจางๆยังลอยอยู่ในอากาศแม่ยายเพิ่งเสียชีวิตเมื่อเช้านี้ในห้องนอนที่เธออยู่มานานกว่าสามสิบปีลูกเขยชื่อต้นยืนเงียบอยู่หน้าห้องนั้นแสงไฟสีเหลืองสลัวจากโคมเก่ากระพริบเบาๆเงาร่างของเขาสั่นสะท้อนบนผนังราวกับกำลังสั่นกลัวบนโต๊ะข้างเตียงมีกระดาษเก่าแผ่นหนึ่งวางอยู่ซองจดหมายสีเหลืองอ่อนมีชื่อของเขาเขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆถึงต้นหัวใจของต้นเต้นแรงเขาเอื้อมมือไปหยิบซองจดหมายปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนเลือดในร่างหยุดไหลเสียงกระดาษถูกฉีกออกเบาๆภายในมีจดหมายหนึ่งแผ่นเขียนด้วยหมึกสีดำที่เริ่มซีดตัวอักษรบางส่วนเบี้ยวเหมือนคนเขียนมือสั่นไม่มั่นคงเขาเริ่มอ่านทีละบรรทัดต้นถ้าเธอได้อ่านจดหมายฉันแปลว่าฉันจากไปแล้วแสงไฟกระพริบอีกครั้งก่อนดับวูบลงชั่วขณะต้นหยุดหายใจชั่วครู่เขากวาดตามองไปรอบห้องเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่มุมมืดเสียงลมหายใจเบาๆดังขึ้นจากใต้เตียงหรือเขาคิดไปเองเขาอ่านต่ออย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียงไม่ว่าเธอจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามอย่าเปิดมันมือของต้นเริ่มสั่นเหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มทันใดนั้นเสียงกึกกึกก็ดังขึ้นจากลิ้นชักข้างเตียงเหมือนมีบางสิ่งอยู่ข้างในพยายามขยับออกมาหัวใจของต้นเต้นแรงจนแทบทะลุอกเขาถอยหลังแต่สายตายังจับจ้องไปที่ลิ้นชักเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆกึกกึกกึกเขากลืนน้ำลายแล้วตัดสินใจเดินเข้าไปช้าๆมือเอื้อมไปจับลูกบิดลิ้นชักกลิ่นเหม็นคาวแปลกๆลอยออกมาเหมือนเลือดเก่าๆที่แห้งติดอยู่ในไม้ขณะนั้นเองลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างผ้าม่านปลิวไหวเสียงกระจกสั่นเบาๆและเสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหูของเขาเสียงที่เขาจำได้ดีเสียงของแม่ยายฉันบอกแล้วว่าอย่าเปิดต้นชะงักหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะแต่ความอยากรู้ก็ยังรุนแรงกว่าความกลัวเขาดึงลิ้นชักออกด้วยแรงทั้งหมดในตัวภายในนั้นมีซองจดหมายอีกซองหนึ่งเปื้อนคราบเลือดและมีกระดูกนิ้วมือเล็กๆวางทับอยู่ด้านบนต้นตัวแข็งมือสั่นไม่หยุดเขาค่อยๆหยิบซองนั้นขึ้นมาแต่ก่อนที่เขาจะเปิดออกเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากทางเดินด้านนอกห้องเสียงฝีเท้าที่เขารู้แน่ชัดว่าไม่ควรมีใครเดินอยู่ตอนนี้เสียงฝีเท้านั้นช้าแต่หนักแน่นกึกกึกกึกดังใกล้เข้ามาทีละก้าวพื้นไม้เก่าดังก้องสะท้อนทั่วบ้านต้นยืนนิ่งเหงื่อไหลลงตามขมับหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบเขาพยายามกลืนก้อนอะไรบางอย่างในลำคอ แต่รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาบีบแน่นไว้ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าห้อง ตามด้วยเสียงลูกบิดขยับช้าๆ แกรก บานประตูเปิดออกเล็กน้อย ลมเย็นพัดวูบเข้ามาอีกครั้ง กลิ่นน้ำอบไทยปะปนกับกลิ่นยาผสมกันจนคลื่นไส้ ต้นหันไปช้าๆ แต่สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงกรอบประตู ผมยาวรุงรังเสื้อผ้าขาวซีดเปื้อนดิน ใบหน้าเหี่ยวย่นและรอยยิ้มบางๆที่เขาจำได้ดี แม่ยายของเขา เธอยืนนิ่ง ไม่พูดไม่ขยับ มีเพียงดวงตาที่มองตรงมาที่เขาอย่างแน่วแน่ ต้นถอยหลังจนหลังชนกับโต๊ะ ซองจดหมายในมือร่วงลงพื้น เสียงกระดาษกระทบไม้ดังแผ่ว แต่ในหูของเขากลับได้ยินชัดเจนราวกับเสียงปืน แม่ยายค่อยๆยกมือขึ้น ชี้นิ้วไปที่ลิ้นชักที่เขาเพิ่งเปิดออก แล้วเสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอ เปิดมันทำไม ต้นอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงเสียงหอบหายใจทีๆ เขามองไปที่ซองจดหมายอีกซอง คราบเลือดบนซองเริ่มไหลเยิ้ม ราวกับของเหลวนั้นยังสดอยู่ ลมห้องเย็นจัด แสงไฟที่ดับไปก่อนหน้านี้กลับติดขึ้นเอง ส่องให้เห็นสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้โต๊ะ เป็นกล่องไม้เก่าใบหนึ่ง ข้างกล่องมีป้ายชื่อเขียนว่าต้นด้วยลายมือเดียวกับในจดหมาย มือของเขาสั่น แต่สายตากลับถูกดึงดูดให้มองไปที่กล่องนั้น เขาก้มลง กลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียน ต้นพยายามใช้ชายเสื้อปิดจมูก ก่อนค่อยๆเปิดฝากล่องออก ภายในเต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่า ทุกภาพเป็นรูปเขา ตอนกินข้าวตอนนอนหลับตอนอาบน้ำ ภาพทุกมุมในบ้านที่ไม่ควรมีใครเห็น เขาชะงัก หยิบภาพใบหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพของเขากับภรรยา แต่ในภาพนั้นมีแม่ยายยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ทั้งที่วันนั้น แม่ยายยังอยู่ในโรงพยาบาล ต้นเริ่มตัวสั่น เขาปล่อยภาพร่วงกระจายทั่วพื้น แต่สายตาเหลือบเห็นกระดูกนิ้วมือเล็กๆที่อยู่ในลิ้นชักก่อนหน้า มันขยับเล็กน้อย เหมือนมีชีวิต เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมห้อง ชะ เห็น และค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ต้นหันขวับไป แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แม่ยายที่ยืนอยู่ตรงประตูเมื่อครู่ หายไป ต้นหอบหายใจแรง เขารีบวิ่งไปที่ประตู แต่บานประตูปิดสนิทเหมือนมีแรงจากอีกฝั่งดันไว้ เขาทุบแรงๆ เปิด ใครอยู่ข้างนอก ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาจากด้านหลัง เธอควรอ่านให้จบก่อน ต้นค่อยๆหันกลับ ซองจดหมายที่ร่วงอยู่บนพื้น เปิดออกเอง แผ่นกระดาษข้างในปลิวออกมา ร่วงลงตรงหน้าเท้าของเขา ตัวอักษรบนกระดาษเริ่มปรากฏขึ้นช้าๆ หมึกสีดำซึมขึ้นจากพื้นกระดาษ เหมือนมีมือมองไม่เห็นกำลังเขียนข้อความนั้นต่อหน้าเขา ต้น ความลับของเธอฉันรู้หมดแล้ว หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น สายตาเริ่มพร่ามัว ภาพเหตุการณ์ในอดีตไหลย้อนกลับมาในหัว คืนที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ คืนที่เขาบอกทุกคนว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ในจดหมาย มีบางสิ่งกำลังจะเปิดเผยสิ่งที่แท้จริงออกมา ต้นค่อยๆทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นจนแทบจับกระดาษไม่อยู่ ตัวหนังสือบนแผ่นจดหมายเริ่มไหลซึมเหมือนเลือดที่กระจายบนพื้นไม้ กลิ่นคาวคละคลุ้งในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก เขาอ่านต่อทั้งที่ใจแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ ฉันเห็นทุกอย่าง คืนนั้นเธอผลักลูกสาวฉันลงบันได เธอบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ฉันรู้ เพราะฉันอยู่ตรงนั้น ฉันเห็นทั้งหมด ต้นสั่นหัวแรงๆ ไม่จริง ไม่จริง เสียงของเขาแตกพร่า เขาขยำจดหมายในมือพยายามจะฉีกมันออก แต่กระดาษกลับไม่ขาดเหมือนมันมีชีวิตของมันเอง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกชุดดังขึ้นจากชั้นล่าง ช้าหนักและเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจของเขา กึก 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 เขาหยุดนิ่งหายใจแผ่วเบา เสียงนั้นใกล้เข้ามา ขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้น ไม้เก่าร้องครวญเหมือนกำลังเตือนบางอย่าง แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง และดับวูบลงทั้งหมด เหลือเพียงแสงจากฟ้าผ่าที่ส่องลอดหน้าต่างเข้ามาเป็นระยะ ต้นยืนขึ้นช้าๆ สายตากวาดมองรอบห้อง ทุกอย่างมืดสนิท แต่เขารู้สึกได้ ว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจแผ่วเบาสัมผัสถึงต้นคอ กลิ่นดินกลิ่นชื้นและกลิ่นน้ำอบแรงขึ้นจนคลื่นไส้ เธอจำได้ไหม คืนนั้นเธอฝังอะไรไว้ในสวนหลังบ้าน เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่มันดังในหัวของเขาเหมือนฟ้าร้อง ต้นเบิกตากว้าง เขาเริ่มถอยหลังแต่ขาของเขาสั่นจนแทบก้าวไม่ออก ภาพในหัวไหลย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว คืนฝนตกหนัก เขายืนถือพลั่วอยู่หลังบ้าน มีร่างของบางสิ่งถูกคลุมด้วยผ้าขาว เขาฝังมันไว้ ด้วยมือของตัวเอง แต่ตอนนั้นเขาจำได้ว่า เขาฝังแค่ของบางอย่าง ไม่ใช่คน ใช่ไหม เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้นจากมุมห้อง เธอคิดว่าเธอฝังแค่ของใช้เก่าเหรอต้น ลองกลับไปดูสิ ต้นวิ่งไปที่ประตูอีกครั้ง เปิดออกด้วยแรงทั้งหมด เขาวิ่งลงบันไดโดยไม่หันกลับ เสียงฝีเท้าของเขาดังสะท้อนทั่วบ้าน แต่เสียงอีกชุดหนึ่ง เดินตามมาติดๆ เขาเปิดประตูบ้านออก ลมฝนสาดเข้ามาเต็มหน้า สายฟ้าแลบสว่างทั่วฟ้าเผยให้เห็นสนามหญ้าที่เปียกโชก ต้นวิ่งตรงไปหลังบ้าน รองเท้าจมลงในดินแฉะๆ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกจากอก เขาหยุดตรงจุดหนึ่ง ใต้ต้นมะม่วงเก่าที่เขาเคยยืนอยู่คืนนั้น ดินตรงนั้นนูนขึ้นเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างพยายามดันขึ้นมาจากข้างใต้ เขาใช้มือเปล่าขุด เล็บหักเลือดไหลแต่เขาไม่สนใจ ฝนเทกระหน่ำ ดินสีน้ำตาลเปียกเหนียวติดเต็มมือ แล้วปลายนิ้วของเขาสัมผัสถึงผ้าขาวเปื้อนโคลน เขาชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู มือเริ่มสั่น เขาดึงผ้านั้นขึ้นมา มันเป็นผ้าคลุมศพเก่า ใต้ผ้านั้น มีโครงกระดูกเล็กๆ พร้อมป้ายชื่อโลหะที่เขาจำได้ดี ชื่อของภรรยาเขา และอีกชื่อหนึ่งที่อยู่ข้างกัน มาลิ เขาเบิกตากว้าง มาลิ นั่นคือชื่อของลูกสาวที่เขาคิดว่าแท้งไปเมื่อหลายปีก่อน ต้นถอยหลัง น้ำฝนปะทะหน้าแรงจนแสบ เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงดังขึ้นข้างหู พ่อ หนูอยู่ตรงนี้ เขาหันขวับ แสงฟ้าผ่าวาบ เห็นเด็กหญิงในชุดขาวยืนอยู่กลางสายฝน ใบหน้าซีดขาวดวงตาดำสนิท และเธอกำลังยิ้มให้เขา ในมือของเด็กคนนั้น ถือจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ที่เปียกน้ำฝนจนหมึกเริ่มละลาย เธอยื่นมันมาให้เขา แม่ฝากให้หนูเอามาคืน มือของต้นสั่นเขารับมันมาอย่างช้าๆ จดหมายเปื้อนโคลนและเลือด แต่ข้อความบนกระดาษยังอ่านออกได้ ต้น ความผิดที่เธอทำไม่มีดินไหนกลบได้ เพราะมันฝังอยู่ในเลือดของเธอเอง สายฟ้าผ่าอีกครั้ง แสงวาบส่องให้เห็นเงาร่างมากมายยืนอยู่รอบสวน ทุกเงาคือใบหน้าที่เขาเคยเห็น คนในครอบครัว เพื่อนบ้าน ทุกคนที่เคยหายไปโดยไม่มีใครรู้เหตุผล พวกเขายืนล้อมเขาไว้ เงียบงันแต่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ต้นก้าวถอยหลัง จนขาเขาสะดุดล้มลงกับหลุมที่เพิ่งขุด ร่างของเขาเอนลงไปช้าๆ ในขณะที่เสียงของแม่ยายดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องนอนในหลุมนั้นบ้างแล้ว ต้นล้มลงไปในหลุมที่เขาเพิ่งขุด ดินเย็นจัดซึมผ่านเสื้อผ้า กลิ่นโคลนและกลิ่นเน่าจากศพเก่ากระแทกเข้าจมูกจนแทบอาเจียน เขาพยายามจะปีนขึ้นแต่ดินรอบหลุมกลับนุ่มยวบ ทุกครั้งที่เขาขยับดินก็ถล่มลงมาทับตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ฝนยังคงตกไม่หยุด เสียงสายฟ้าเสียงลมและเสียงหัวใจของเขาดังก้องไปทั่วทั้งร่าง ต้นเงยหน้าขึ้น ในความมืดของคืนเขาเห็นร่างของเด็กหญิงในชุดขาวยืนอยู่บนขอบหลุม เธอไม่พูดอะไรเพียงมองลงมาด้วยสายตาว่างเปล่า เงาของแม่ยายยืนอยู่ข้างๆ และอีกหลายเงาก็ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละคน พวกเขายืนเรียงเป็นวงรอบหลุม ใบหน้าซีดขาวแววตาว่างเปล่า ทุกสายตาเพ่งมองมาที่เขา อย่าทำแบบนี้ต้นร้อง ผมแค่ ผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเขาสั่น แต่ไม่มีใครตอบกลับ มีเพียงเสียงฝนที่รินไหลราวกับเสียงร้องไห้ของคนตาย แม่ยายค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ขอบหลุม แสงฟ้าผ่าครั้งหนึ่งส่องให้เห็นใบหน้าที่เปียกชื้นและรอยยิ้มบิดเบี้ยว ไม่ตั้งใจงั้นหรือ แล้วเลือดที่เปื้อนมือเธอคืออะไร ต้นมองมือตัวเอง เลือดสดๆซึมออกมาจากใต้เล็บ เขาไม่รู้ว่ามันมาจากไหน หรือบางที มันอาจไม่เคยแห้งเลยตั้งแต่คืนนั้น ฉันให้โอกาสเธอแล้วเสียงแม่ยายพูดต่อ ฉันเตือนเธอในจดหมาย ว่าอย่าเปิดลิ้นชักนั้น เพราะสิ่งที่อยู่ข้างในมันไม่ใช่ของที่ควรถูกเปิดออกอีก ต้นส่ายหน้าแรงๆ ผมไม่รู้ ผมแค่กลัว ผมอยากรู้ความจริง แม่ยายหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะของเธอเย็นเยียบจนขนลุกทั้งตัว ความจริงมันไม่ใช่สิ่งที่เธอจะรับได้หรอกต้น ทันใดนั้นดินรอบตัวเริ่มขยับเอง เหมือนมีมือมากมายโผล่ขึ้นมาจากใต้พื้น จับแขนจับขาดึงร่างของเขาให้จมลึกลงไปทีละนิดทีละนิด ไม่ ปล่อยฉัน เขาตะโกนสุดเสียง แต่เสียงของเขาถูกกลืนไปในสายฝนและเสียงคลื่นของฟ้า เขาพยายามคว้าขอบหลุม แต่สิ่งที่เขาคว้าได้กลับเป็นกระดูกชื้นๆที่ลื่นหลุดจากมือ กลิ่นเหม็นคาวแรงขึ้นจนแสบจมูก เสียงของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความเศร้า พ่อ หนูหนาว ต้นหยุดนิ่ง เสียงนั้นแทงทะลุใจเขาเหมือนมีด เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น เด็กหญิงยืนมองลงมาดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พ่อฝังหนูกับแม่ทั้งเป็น ต้นเบิกตากว้าง ภาพคืนวันนั้นไหลกลับมาอย่างชัดเจน เขาโกรธเขาเมา ภรรยาพยายามปกป้องลูกในท้อง เขาผลักเธอ เสียงหัวกระแทกพื้นดังสนั่น เลือดไหลนอง เขาตกใจ เขาไม่รู้จะทำอย่างไร เขาฝังพวกเธอไว้ หลังบ้าน ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ต้นกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขากลับเบาเหมือนกระซิบในสายฝน แม่ยายคุกเข่าลงข้างหลุม สายตาเธอเย็นชา ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าทำไมฉันถึงไม่ให้อ่านจดหมายนั้น เพราะมันจะปลุกสิ่งที่เธอฝังไว้ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ดินเริ่มถล่มลงมาอีก คราวนี้แรงกว่าทุกครั้ง มือสีซีดหลายคู่ดึงเขาลงลึกเข้าไปในดิน ต้นพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ดินเริ่มทับหน้าอก ความเย็นกัดกินร่างจนชา และเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน คือเสียงกระซิบของแม่ยาย ที่นี่แหละที่ของเธอ ฟ้าผ่าลงกลางสวนเสียงดังสนั่น ต้นหายไปในหลุมนั้นอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงหลุมดินที่ถูกกลบเรียบ มีเพียงจดหมายแผ่นหนึ่งเปื้อนโคลนโผล่ขึ้นมาบนผิวดิน ตัวอักษรค่อยๆซึมขึ้นมาทีละคำ ทุกความลับต้องถูกฝังไว้กับคนที่ก่อมันขึ้นมา ฝนยังตกต่อเนื่องตลอดคืน แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของต้นอีกเลย ตอนเช้า บ้านหลังนั้นเงียบงัน บนโต๊ะข้างเตียงมีจดหมายอีกฉบับหนึ่งปรากฏขึ้นเอง เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ถึงคนที่มาอยู่บ้านนี้ต่อ อย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียง เพราะเขายังอยู่ในนั้น เช้าวันต่อมา หมอกบางลอยคลอรอบบ้านไม้หลังเก่า เสียงนกร้องแผ่วเบาท่ามกลางอากาศเย็นเฉียบหลังฝนตกหนักทั้งคืน กลิ่นดินชื้นและกลิ่นไม้เก่าผสมกันจนเหมือนบ้านทั้งหลังยังหายใจอยู่ หมู่บ้านกลับมาสงบ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของต้น เพราะเมื่อคืนชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงที่ดังจนแทรกเข้ามาในฝันของคนทั้งหมู่บ้าน และเมื่อเช้ามา ทุกอย่างก็เงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตำรวจถูกเรียกให้มาตรวจสอบ ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ ข้างใน ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ในอากาศมีความเย็นแปลกๆที่ไม่ควรมีในเช้าวันแดดออก เจ้าหน้าที่สองคนเดินเข้าไป ฝุ่นเกาะหนากลิ่นอับแรงขึ้นเรื่อยๆยิ่งเข้าใกล้ห้องนอนของแม่ยาย พื้นไม้เปียกชื้นทั้งที่ไม่มีรอยฝนรั่วจากเพดาน หนึ่งในตำรวจหยุดตรงโต๊ะข้างเตียง ดูนี่สิเขาพูดเบาๆ มีจดหมายวางอยู่บนโต๊ะ ซองเก่ามากสีเหลืองซีดแต่หมึกบนหน้าซองกลับยังใหม่ ถึงคนที่มาอยู่บ้านนี้ต่อ อีกคนหัวเราะในลำคอ คงเป็นจดหมายเตือนบ้านผีสิงนั่นแหละ แต่ขณะที่เขาจะเอื้อมมือไปหยิบ ลมเย็นจัดก็พัดวูบเข้ามาในห้อง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท กระดาษบนโต๊ะปลิวขึ้น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นผลักมันให้ลอยกลางอากาศ ก่อนตกลงตรงหน้าเท้าของเจ้าหน้าที่ ชายคนนั้นลังเลแต่สุดท้ายก็เปิดมันออก ภายในมีแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง เขาเริ่มอ่านออกเสียงเบาๆ ถ้าเธอได้อ่านข้อความนี้ ขอให้เธอรีบออกจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้ อย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียง เพราะข้างในนั้น มีคนที่ยังไม่ยอมหลับ เจ้าหน้าที่ทั้งสองมองหน้ากัน คนหนึ่งหัวเราะ คงมีใครเล่นพิเรนแน่ๆ แต่เสียงหัวเราะนั้นขาดหายไปทันที เมื่ออีกคนเอื้อมมือไปจับที่ลูกบิดลิ้นชัก มันเย็นจัด เย็นจนเหมือนจับโลหะที่แช่น้ำแข็งมานาน เขาออกแรงดึงเบาๆ แกรก ลิ้นชักเปิดออก กลิ่นเหม็นคาวเลือดพุ่งขึ้นทันที เจ้าหน้าที่ผงะถอยหลังจนชนโต๊ะ ในลิ้นชัก มีเส้นผมเปียกชื้นพันกันยุ่งเหยิง ใต้กองผมนั้นมีเศษกระดูกเล็กๆวางอยู่เรียงเป็นแนว แต่ที่ทำให้เขาชะงักที่สุดคือกระดูกชิ้นหนึ่งที่ยังมีแหวนทองติดอยู่ บนแหวน มีชื่อสลักไว้ว่าต้น เฮ้ย เสียงของอีกเจ้าหน้าที่ดังแผ่วๆ เขามองไปรอบห้อง นาย เห็นไหม ที่มุมห้องมีคราบโคลนเป็นรอยเท้าขึ้นจากพื้น รอยเท้าขนาดผู้ชาย ชื้นและเป็นโคลนใหม่ๆ เหมือนเพิ่งเหยียบขึ้นมาจากดิน พวกเขาค่อยๆถอยหลัง แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากใต้พื้น เสียงกึก กึก ดังเป็นจังหวะ เหมือนใครบางคนกำลังเคาะอยู่จากด้านล่าง หนึ่งในตำรวจพยายามตั้งสติ อาจเป็นหนู หรือท่อไม้เก่า แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงข่วน เสียงเล็บลากบนไม้ดังกรอดดด กระดานพื้นเริ่มสั่น ฝุ่นปลิวขึ้นเป็นวง และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นพร้อมกันจากทุกมุมห้อง ออกไป อย่าอยู่ที่นี่ เขายังไม่หลับ เจ้าหน้าที่ทั้งสองเผ่นออกจากบ้านทันที เสียงฝีเท้าของพวกเขากระแทกพื้นไม้จนดังสะท้อนทั่วทางเดิน เมื่อออกมานอกบ้านหัวใจทั้งคู่เต้นแรงราวกับจะระเบิด แต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวพ้นรั้วบ้าน เสียงเรียกหนึ่งก็ดังขึ้นจากข้างหลัง อย่าทิ้งฉันไว้ ทั้งสองหันกลับทันที แต่สิ่งที่เห็นคือร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางประตูบ้าน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตากลวงดำ ผิวซีดจนเกือบโปร่งแสง น้ำฝนหยดจากปลายผมของเขาช้าๆ เขายืนอยู่ตรงนั้น ในมือถือจดหมายฉบับเก่าที่เปื้อนเลือด และพูดด้วยเสียงแผ่วเหมือนลมหายใจสุดท้าย ฉันยังอยู่ที่นี่ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นอีกครั้ง แสงแลบสว่างทั่วบริเวณ แต่เมื่อสายตาทั้งคู่กระพริบเพียงเสี้ยววินาที ร่างของชายคนนั้นหายไป เหลือเพียงกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ตรงประตู บนกล่องมีป้ายเหล็กเล็กๆ สลักชื่อต้น และใต้ชื่อมีตัวอักษรจางๆว่า ฝังแล้ว แต่ไม่ตาย จากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย ประตูไม้ปิดแน่นสนิท แต่ทุกคืนฝนตก ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงกึก กึก ดังขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงที่เหมือนคนกำลังขุดหลุมจากข้างล่างเพื่อหาทางกลับขึ้นมาอีกครั้ง คืนต่อมา ฝนตกอีกครั้ง สายฟ้าแลบสว่างวาบทั่วหมู่บ้าน เสียงลมหวีดหวิวลอดเข้ามาตามช่องหน้าต่างของบ้านไม้ที่ตอนนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่แล้ว ประตูบ้านยังคงปิดแน่น แต่ทุกครั้งที่สายฟ้าผ่า เงาของใครบางคนจะปรากฏขึ้นตรงระเบียงชั้นบน ร่างสูงผมยุ่งเสื้อขาดรุ่งริ่ง ยืนหันหน้าออกไปทางสวนหลังบ้าน ที่ซึ่งมีหลุมดินใหญ่ถูกกลบไว้อย่างเรียบเกินจริง ชาวบ้านพยายามไม่มอง แต่ก็มีบางคนยังได้ยินเสียงแผ่วๆลอยมาตามลม เสียงนั้นเหมือนคนกระซิบเบาๆ ช่วยฉันที ฉันยังอยู่ในนั้น หลายวันผ่านไป ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่ว บางคนว่าบ้านนั้นมีวิญญาณหลอก บางคนว่าเป็นการฆ่าตัวตายหมู่ และบางคนพูดว่า ต้นกลับมา คืนวันศุกร์หนึ่ง ชายหนุ่มชื่อพีทคนจากต่างอำเภอขับรถผ่านมา เขาเป็นคนถ่ายรายการแนวล่าท้าผี เมื่อได้ยินเรื่องบ้านหลังนี้เขาก็ตัดสินใจจะมาลองของ เขายืนถือกล้องอยู่หน้าประตูบ้าน บันทึกเสียงฝนที่ตกกระทบพื้น คืนนี้เราจะเข้าไปในบ้านที่ไม่มีใครกล้าเหยียบมานานกว่าสามปี ว่ากันว่ามีเสียงเคาะจากใต้พื้นและเงาคนในหน้าต่าง แต่ไม่มีใครอยู่ข้างในจริงๆ เขาผลักประตูเข้าไป เสียงแอดของบานไม้ดังยาวน่าขนลุก กล้องในมือจับภาพทุกมุม ผนังลอกสีหม่นโต๊ะเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น และบนโต๊ะข้างเตียง ยังมีจดหมายซองเดิมวางอยู่ พีทหัวเราะเบาๆ ของจริงเลยแฮะ เขาหยิบมันขึ้นมาดู หมึกบนซองเริ่มซีดแต่ข้อความยังอ่านได้ อย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียง แน่นอนเขาไม่เชื่อ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเขาเดินตรงไปยังลิ้นชักนั้นทันที มือของเขาสั่นเล็กน้อยเพราะอากาศเย็นผิดปกติ อุณหภูมิในห้องตกฮวบจนกล้องจับละอองไอเย็นออกจากลมหายใจ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรข้างใน เขาหัวเราะพร้อมเปิดลิ้นชักออกด้วยมือข้างหนึ่ง ทันใดนั้นกล้องในมือเริ่มสั่นเอง เสียงกึก กึก ดังขึ้นจากใต้พื้นพร้อมกัน ไฟจากกล้องกระพริบถี่เหมือนสัญญาณรบกวน พีทก้มมองลงไปในลิ้นชัก สิ่งที่เห็นทำให้เขานิ่งค้าง ข้างในไม่มีอะไรเลย นอกจากจดหมายอีกซอง แต่ซองนี้ต่างออกไป มันเปื้อนเลือดสดๆที่ยังชุ่มอยู่และเขียนด้วยหมึกสีดำว่า ถึงพี่ หัวใจของเขาเต้นแรง ใคร เขียนชื่อฉันได้ยังไง มือสั่นจนกระดาษแทบหล่น เขาเปิดมันออก ข้างในมีแผ่นกระดาษแผ่นเดียว ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือที่บิดเบี้ยว อย่าถ่าย ไฟในบ้านดับลงทันที กล้องหล่นกระแทกพื้น เสียงฝีเท้าดังรอบตัว กึก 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 พีทพยายามควานหาทางออกในความมืด แต่ประตูที่เปิดไว้ก่อนหน้านี้กลับปิดสนิท เขาทุบแรงจนมือเลือดซึม เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังขึ้นจากหลังห้อง เขาบอกแล้วว่า อย่าเปิด พีทหันกลับ แสงฟ้าผ่าวาบส่องให้เห็นภาพชัดเจนเพียงเสี้ยววินาที ผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงหน้าลิ้นชัก ข้างๆเธอคือร่างของชายคนหนึ่ง ผิวซีดดวงตากลวงดำ เลือดไหลจากมุมปาก และในมือของเขา ถือกล้องของพีทฉันรอเธออยู่เสียงนั้นแผ่วเบา ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลง กล้องของพีทถูกพบในวันถัดมา ตกอยู่ตรงทางเดินหน้าห้องนอน ในไฟล์สุดท้ายที่บันทึกไว้ มีเพียงภาพเดียว ภาพของชายหญิงสองคนยืนอยู่หลังเขา ใบหน้าขาวซีด และในมือของพวกเขา ถือจดหมายคนละฉบับ หลังจากวันนั้น ไม่มีใครพบพีทอีกเลย แต่ทุกคืนฝนตก เสียงกึก กึก ยังดังขึ้นมาจากใต้พื้นบ้าน พร้อมกับเสียงกล้องถ่ายรูปแชะเบาๆ และเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้นทุกวัน คนต่อไป ถึงคนที่มาอยู่บ้านนี้ต่อ อย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียง เพราะตอนนี้ พวกเขาไม่อยู่ข้างในอีกแล้ว ในเงามืดของบ้านหลังนั้น มีร่างหนึ่งนั่งอยู่บนเตียง มือกำลังเขียนจดหมายด้วยปากกาหมึกดำ เลือดไหลจากปลายนิ้วที่จับปากกา เขาเขียนช้าๆด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า ถึงเจ้าของบ้านคนใหม่ ขออย่าเปิดลิ้นชัก ถ้าเธอได้ยินเสียงเคาะจากใต้พื้น อย่าตอบกลับ เพราะนั่นไม่ใช่เสียงของคนเป็นอีกต่อไป สายฝนตกปรอยๆอีกครั้งในคืนสุดท้ายของฤดูฝน เม็ดฝนตกกระทบหลังคาไม้เก่าที่ขึ้นราส่งเสียงดังแผ่วๆ เหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคนที่ยังวงเวียนไม่ไปไหน บ้านหลังนั้นยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม ประตูปิดแน่น หน้าต่างบางบานเปิดค้างไว้จนผ้าม่านปลิวช้าๆ เงาของกิ่งไม้โยกไหวสะท้อนอยู่บนผนังราวกับคนกำลังเดินวนอยู่ภายใน หลายปีผ่านไป ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ จนกระทั่งวันหนึ่งรถบรรทุกเล็กคันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้าน คู่สามีภรรยาหนุ่มสาวลงมาจากรถพร้อมเสียงหัวเราะและรอยยิ้มสดใส บ้านนี้ขายถูกมากเลยนะภรรยาพูด เงียบดีเหมาะกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่มานานกว่าสิบปี นายหน้าบอกเพียงว่าเจ้าของคนเก่าเสียไปนานแล้ว พวกเขาเดินสำรวจไปทั่วบ้าน พื้นไม้ยังแข็งแรงเฟอร์นิเจอร์ยังอยู่ครบ เพียงแค่มีฝุ่นหนาและกลิ่นชื้นจากกาลเวลา จนเมื่อภรรยาเดินเข้าไปในห้องนอนชั้นบน เธอเห็นโต๊ะข้างเตียงไม้เก่า มีซองจดหมายวางอยู่ใต้แสงแดดยามเย็นที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา เธอหยิบมันขึ้นมา ถึงเจ้าของบ้านคนใหม่ ชายหนุ่มหัวเราะ คงเป็นจดหมายเก่าที่หลงเหลืออยู่แน่ๆเปิดดูสิ เธอเปิดมันออก ข้างในมีแผ่นกระดาษแผ่นเดียว ตัวอักษรจางๆแต่ยังพออ่านได้ ขออย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียง ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ขอให้ออกไปจากบ้านนี้ทันที ทั้งคู่มองหน้ากัน หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ใครเขียนไว้นี่เหมือนในหนังเลย ชายหนุ่มเดินไปจับลูกบิดลิ้นชักด้วยรอยยิ้ม ไม่มีอะไรหรอกก็แค่เรื่องหลอนเก่าๆ เขาออกแรงดึงเบาๆ แกรก เสียงนั้นดังขึ้นพร้อมกับลมเย็นวูบที่พัดผ่านทั้งห้อง กลิ่นดินชื้นปะปนกลิ่นน้ำอบลอยเข้ามา และแสงไฟในห้องก็เริ่มกระพริบช้าๆ หญิงสาวหันมามองสามี แต่สิ่งที่เธอเห็น คือชายหนุ่มยืนนิ่ง ในมือของเขาถือจดหมายอีกฉบับหนึ่ง หมึกเปื้อนเลือด เขียนชื่อของเธอไว้บนหน้าซอง ถึง มิน เสียงกึก กึก ดังขึ้นจากใต้พื้น หญิงสาวค่อยๆถอยหลัง เธอพยายามกลั้นหายใจ แต่แล้วเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากในลิ้นชัก นี่สิ ก่อนที่เขาจะตื่น ลมพัดแรงอีกครั้ง หน้าต่างเปิดอ้าผ้าม่านปลิวว่อน จดหมายในมือของเธอปลิวตกลงพื้น ไฟดับวูบ ในความมืด มีเพียงเสียงฝีเท้าช้าๆเดินวนอยู่รอบห้อง กึก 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 แล้วทุกอย่างก็เงียบลง หลายเดือนต่อมา ชาวบ้านสังเกตว่ามีคนมาอยู่บ้านหลังนั้นจริงๆ แต่ไม่เคยเห็นใครออกมาเลย กลางคืนบางครั้งจะเห็นแสงไฟส่องลอดหน้าต่าง เหมือนมีคนกำลังนั่งเขียนอะไรอยู่บนโต๊ะข้างเตียง บางคนได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากใต้พื้น และเสียงกระซิบแผ่วๆลอยตามลมออกมา ถึงเจ้าของบ้านคนต่อไป อย่าเปิดลิ้นชักข้างเตียง บ้านไม้หลังนั้นจึงยังคงอยู่ เงียบแต่ไม่ว่างเปล่า และทุกครั้งที่ฝนตก เสียงกึก กึกจะกลับมาดังอีกครั้ง เหมือนมีใครบางคน ยังคงพยายามจะเล่าเรื่องเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องของคนที่ไม่เคยได้หลับจริงๆ